สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเชื่อมต่อนะคะ รูปธรรมสู่นามธรรมนะคะถาด9ค่ะ เด็กๆเคยเรียนรูปธรรมของถาด9แล้วใช่ไหมคะเราเรียงไปแล้วลูกปัด1ถึง9นะคะ1แท่ง10ถึง9แท่ง10 100ถึง900แล้วก็ 1,000 นะคะวันนี้เราจะมาเชื่อมต่อนะคะระหว่างลูกปัดถาด9แล้วก็บัตรถาด9ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภาเรียงไว้ให้เด็กๆดูแล้วเห็นไหมคะ เรามีลูกปัดเท่าไหร่คะ1เห็นไหมคะเราก็วางบัตรเลข1ค่ะมีลูกปัด2เราวาง2มีลูกปัด3เราก็วางเลข3 4 5 6 7 8และ9พอ9ปุ๊บเราก็ขึ้นฐานที่ทำไมคะสูงขึ้นไปก็คือฐาน10เห็นไหมคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90พอ90เสร็จแล้วทำไมคะขึ้นฐานที่สูงขึ้นไปอีกก็เป็น100 200 300 400 500 600 700 800แล้วก็900เห็นไหมคะ พอถึง900เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ ขึ้นไปฐานที่สูงที่สุดก็คือ 1,000 ค่ะ เห็นไหมคะ 1,000 หรือเราเรียกว่า1ลูกบาศก์พันถ้าเป็นรูปธรรมถ้าเป็นบัตรเลขก็เรียก 1,000 เห็นไหมคะเด็กๆเราได้นำ รูปธรรมและนามธรรมมาใส่รวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือถาด9ค่ะ เด็กๆนับพร้อมกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9คือฐานสูงขึ้นไปก็คือ10 20 30 40 50 60 70 80 90ฐานที่สูงขึ้นไปคือฐานหลักร้อย100 200 300 400 500 600 700 800 900ฐานที่สูงที่สุดก็คือ 1,000 ค่ะ วันนี้เราเรียนรู้รูปธรรมและนามธรรมมาเชื่อมกันได้แล้วนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆลองไปหัดนับดูนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เลขเพิ่มขึ้นนะคะจากเลขหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันตอนนี้เราก็จะเรียงไปเลยนะคะจากหลักหน่วย1ถึง9 10 ถึง 90 นะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นหลักร้อย 100 ถึง 900 แล้วก็เพิ่มเป็นหลักพันนะคะ โดยเอาลูกปัดแล้วก็บัตรเลขมารวมกัน เด็กๆก็ทำไมคะ ได้เกิดความคิด ได้เกิดการสนุกสนานในการเรียนคณิตศาสตร์ ได้รู้จากของจริงไปสู่สัญลักษณ์ของมันนะคะ เพื่อเพิ่มพูนคณิตศาสตร์ทักษะที่ดีให้กับเด็กค่ะ